อะไรล่ะ มันมีก็มีดอันนั้นแหละ
หมวกกันน็อกร่วงอ่ะ
เอาไว้อีกใบอีกใบเอาของเจ้าเอาของคนที่ร้านมาเมื่อคืนนะเอาไปคืนมาอีกใบ ร้านก็ไม่ได้
เอาไม่ต้องเผ็ดแล้วเพราะไม่เผ็ด
เอาพี่ฟองเอาไปใส่ตรงนู้นนั่นทีเด็ดไหนไปไหน ไว้ไหนเรื่องเหรอไว้ตรง ไว้ตรงนู้นเหรอ โอ้โห เนี่ย ที่ร้านที่คงมาเหรอ
โอ้โหที่ร้านนี่ แบะทั่วทั่วอะไรมันหันมาเลยค่ะ
มาไปไหนไม่มาก็อยู่ด้วยคืน
ยึดวัดแล้วเดี๋ยววัดหาย
เดี๋ยว
ยึดวัดแล้ว
พริกผักพริกอะไรอะ
มึงยอมสิมันมี20 ขวด
สมบัติบอกว่าเอาใส่พริกแกงให้สีสันจะได้
แต่มันอร่อยจริงๆสมผัส
ใส่พริกอ่อน
ไม่บัตรไปไว้ขวดมันจะไม่มีปัญญา ไม่มีเวลากิน
กูรู้อีกอ้วกตรงนู้น
มันมีนี่เนี่ยมีข้าวไหมข้าวสารไหม เมื่อวานนั้นได้เอาอะไรให้มันกินเนี่ย
เมื่อวานนี้ก็
เย็น
ต้มให้แล้วไปเก็บได้แล้วนะ
เก็บยังอ่ะ
ไม่ได้เก็บเลย
อ่ะแล้วรออะไรอ่ะ เออ
เอาของใหม่ยังไม่ไป
รออะไร เราจะได้มาของใหม่
โอ้ย บอกไปเลยทีหลัง
เออ
เตรียมผ้าไว้เลย
มาหากินเองผม
รออะไรอ่ะ
ดู ดูเรื่องนี้เราไปไว้ทั้งไปกินเรื่องหัวนอน
ก็ของใหม่มันยังไม่ไปกูก็ไปรอของใหม่
ไม่เอาของเก่ามาเลยไม่ได้เอาขาดเอาถ้วยเพราะว่าอันนั้นเอามาแค่สองชุดไปกินหาดิเอาไปกาแฟหมดกาแฟหมด ตอนนี้ชอบ ไม่รู้มันมีภาษาใหม่มา แต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่า
ล้างแล้วจะโอเคเลย
จะเล่าอะไรที่โตแล้ว เราไม่รู้เห็นโทรศัพท์แล้วว่าแม่โทรศัพท์อะไร เนี่ยเดี๋ยวหานั้นใส่พระพุทธถ้วยช้อนสี่ใบดีหาแล้วใส่ผัก ถ้าไม่มีก็เอาถุงมา ไม่มีแล้วจ้าที่ธรรมดา ไอ้ล้างอะไร
ไม่มีนะ
แล้วล้างมันต้องไปแยกไปนี่กูเอามาเนี่ยแหละแต่ว่ากูพูดอยู่ คือเนี่ยเอง
ฮะ
ไว้สำหรับเนี่ย
ข้าวเลี้ยงกับ
บัตรมีใบมะกรูดไหมเนี่ยกูว่ากูเห็นมะกรูด
เอาเมื่อวานนั่นแหละเอามาที่เรื่องไปไหนหมดล่ะ สองอันอันเราไปพาไหนไหนถ่ายไหน
ยายแดงขอช้อนคันหนึ่ง
ไอ้ เรื่องกับ
เอาพุทอันนึงเอาทำอะไรช้อนอยู่ข้างหลังว่าน้อยอ่ะ
จะเอาอะไรวะ
น้อย
ได้
ลุงเขาก็ยังลืมเลยเขาจะพูดอะไรเขาก็ลืม
ว่า
เออให้ลุงเขาเดินอยู่นั่นแหละ
เนี่ยช้อนนี้อีกช้อนน้อยขัน
ไอ้ตัวตรงหน้าพันอ่ะจัดแจง
อือ
แซ่บ
ขอหลวงพ่อแบ่งกับข้าวมาให้
แซ่บ
กะทิในกระทะมาชิม
ของวัด
แซ่บ
ที่ เออ จำชื่ออะไร จำชื่ออะไร พี่มอส
ผมบอกกูหามะกรูดไม่เจอ
ของจริงไหม
นี่แหละแบบโอเค ช้อนเตรียม
ข้าวด้วยเหรอ
กับอะไรนะ
ข้าวด้วย
อร่อยเวอร์
เสียบทุกวันเลย
เฮ้ยมีอินทผลัมมาให้ด้วย
พระท่านจะไปบิณฑบาตมั้ง
ชอบกินแบบร้อน
เราแบบว่ามาขวาน
ๆหรือถ้ามันอย่างเงี้ย
เอาไว้ให้มันเรียนต้มเหรอ
ต้ม
จับมันได้ไหมได้แล้วได้แล้วเนาะ
เสร็จแล้วค่ะรอมะกรูด
ต้มใช่ไหม ต้มใช่ไหม
ต้ม
ต้มกับอะไร
เออมาแล้วแดง
จูนชอบกินอะไร
กลัวไงน่ะ
เขียนเลยนะเลย
เดี๋ยวพริกกูสุกพริกกูจะสุกเกิน
ไม่มีจะกินมาดิ
ปีอ้วนมากเลย60แล้ว1 โล
อ่ะนี่ของหวาน
ใส่เลย กูใส่เลย
พอแล้วพี่ก็อันนี้จะจัดนะอันนี้จัดอันนี้นะ จัดเลยอันนี้จัด จาน
เราไม่ได้
เอ๋ก็เดี๋ยวไปกินได้ไม่กิน
บัตรเรียกไม่ยอมลงจากรถ
คือตกให้ตกรถเลย
นี่แมวใครอ่ะแมววัดเหรอ
เฮ้ยไม่จัดใส่นี่นะจัดใส่พระเอาจานมาตรงนี้
เยอะแยะ มีเป็นต้น
ไม่ได้พริก
อันนี้ไป
ใส่ถาดนะเดี๋ยว
ใส่ถาดไว้ ยางไว้